มาสรงคาอันวากว่าํำปวนค่ะเนาะมานะมานีตอนหนึ่งค่ะเนาะบทที่หนึ่งบทที่หนึ่งไม้เอาคาเมันให้เข้าคามาเรเพนจำกันค่ะเนาะเข้าคาตีเอากว่าเป็นบทมันกี่ยวกับนะเพราะว่าตอนดัดไอ้ฟึกโฮมตูมันในคาเดมโฮมตูมันยา่ยก็เพราะว่าตอนอันตั้งน้าบนก็คาเลยเออคาเลยโฮมมันเหนียวค่ะเนาะตั้งน้ำตั้งหลายก็เป็นอะไรย่มยำว่ากวนเจออันเรเพนไว้ตั้งแต่ เมื่อค่าเฮ็ดมาอ่าเปิ่นแพผยมาเนี่ยได้ก็พี่น้องใครรับตีอะไรกันอยู่สังซื้อว่าไปโฮมตัวมันอะไรในเกาแค่นโอขวนหลังกว่าตัวขึ้นตอนเก่าๆจนนเสกกรรมในค่ะเพราะนั่นในข้าวขาหู่จำกันค่ะมานีมานีมีตาเนาะมานีมานีมีตามานีจืดกว่าในแบบมานีเนาะมานีมีตาในคณะกากามีตากาคะนะ ไต่เขาได้ออกเสียงว่ากาอยู่แต่ว่าไทายในเต็มออกเสียงว่ากาเหมือนเท่าขนาออกเสียงว่ากายักขึ้นกาค่ะนกากามีตามาแทงกันอาอามีตาเพราะไต่เขาเขาถือห้างว่าอาเลตจังใจเสียงเป่นาน,นั่นน่ะเนาะแต่ว่าไทายได้ออกเสียงว่าอาอามีตาในะคัเนาะมานีก็มีตากาก็มีตาอาก็มีตานะค่ะเจ้าในดังเสียงในแผ่นส,สั่งลาในถึงเป็นสระเสียงย่ามดในคันน้องจะมีสระอะไรดัง สลายอีในคณะกนะ็ะะเจอในในแบบฟืนะะ้นในคณะเป็นฟื้นเนื้อคณะนะอย่างเราวันในกัมปวนก็ไหลลัดเป็นกว่าป้ายาว่าเจอในเลตลโฮมตัวมันเจิงหือในเป็นตอนฝึกนตัดดีรู้ตัดดีตัดดีฟื้นโฮมโตนั่นค่ะเนาะอ,อันตอนอันพยายามเปเลี่ยนแผ่มากปั๊บสีปั๊บนั่นพี่น้องขาติต้องค่ะเนาะด้วยนั้นขึ้นในกอพูเในค่ะเนาไล่โฮมโตมันได้ก็อันนี้นมันเป็นตอนฝึกนรู้ก็ยาว์ในค่ะเขาดีกว่าตอนฝึกนรู้มันก็ยาว์ในค่ะเนาะ บทที่สองบทที่สองนี่เป็นบทที่สองครับอามีนานามีงูนามีปูการูปูงูดูปูมานีมานาอานคะครับอามีนานามีงูนามีปูการูปู มานีมานาอานะครับบอาไว้แล้ก็อามินาะแกอตินานามีงูแล้วก็นามีปูแลก็กาตัวปูแลกงูตัวปูแลก,กมานีมามาดินาอาเขานะะเนครับวันเนาะอ่าที่บอกมันเป็นเช่นนั้นคะ่ะโฮมตัวมันอ,อ,อ่ารู้จัเหมือนกันคะ่ะอามินานามีงูนามีปูกาดูปู งูดูปูมานีมานาอาเนี่ยคะเข้ากระทบกันแทงตอนเหมาคาน้อเหมอสุงค่า